ค่ะวันนี้อยู่กับช่องของ GamexCaster นะคะ วันนี้คุณแม่จะมารีวิวขนมในตำนานเนาะ มันเป็นขนมที่แบบอยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะออเดิร์ฟเนาะหน้าตาซองก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เป็นเหมือนข้าวเกรียบกุ้งอบกรอบเหรอ มันจะคล้ายๆกับ ขนมยี่ห้อหนึ่งเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราแม่จะลองแกะดูก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ นะคะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมันจะแถม อะไรอะซอสมะเขือเทศมโนราด้วยนะคะ ก็โอเคเลยเนาะ หน้าตาน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จริงๆมันมีสองฝั่งเนาะ แต่แม่จำได้ว่ามันเคยซองใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้คือเล็กลงมาระดับหนึ่งเลย นะเล็กลงมาระดับหนึ่งเลยนะคะ ปกติมันจะยาวอย่างนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยว ชิมให้ดูดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ แม่แกะซอสเรียบร้อยแล้ว มันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ โอ้หอมน่ากินมากเด็กๆ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ จิ้มซอสไปเลยเนาะซอส มันนิดหน่อยนะคะ โอเค เราชิมกันดูดีกว่าเนาะ มันจะหอมพริกไทยอะค่ะ แล้วก็มีกลิ่นกุ้งอ่อนๆนะคะ แล้วก็ เมื่อโดนกับซอสมะเขือเทศมโนราแล้วอร่อยมากเลย มันจะหอมกว่า ข้าวเกรียบกุ้งอันอื่นนะคะ อันนี้พิเศษมากเลยออเดิร์ฟ ก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ สามารถซื้อได้ที่ ร้านค้าทั่วไปเลย น่าจะมีขายเนาะ ยกเว้นร้านชั้นนำนะคะ แต่ว่าในโลตัสบิ๊กซีน่าจะมีขายอยู่เนาะ โอเค วันนี้มาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ